สตีฟ จ็อบส์นั้นได้ปฏิวัติโลกทั้งใบ ด้วย iPhone และเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เด็กๆใช้มัน เพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้เด็กๆต้องพึ่งพาเทคโนโลยี ตอนนี้เด็กแรกเกิดก็จะได้แล็ปท็อปเครื่องแรกของเขา มันทั้งนุ่มทั้งนิ่มมีเสียง และตอนนี้นั้น เด็กๆทุกคนถูกเกิดมาออนไลน์ ถูกชอบ และถูกรีทวีต ตอนนี้การแบ่งแยกเชื้อชาติในเวลาของเรา นั้นผิดปกติ ผิดอนามัย และมันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึง คุณไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ผู้คนนั่งบนโต๊ะเดียวกันในร้านอาหาร ไม่พูดคุยกัน เพราะว่าพวกเขานั้นกำลังพิมพ์สิ่งต่างๆ ลงบน Facebook Instagram และ Twitter และพวกที่นั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกันนั้นไม่ได้รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ อยู่ในบ้าน แต่ไม่แม้แต่ที่จะพูดคุยกัน และแรงกดดันมันก็จะมาอยู่ที่เราที่จะต้องเป็นแบบพวกคนอื่นๆ มันเยี่ยมไปเลย ที่ผู้คนจะพยายามใช้ชีวิต และทำเหมือนว่าอยู่ในเรียลิตี้โชว์ในวัฒนธรรมนี้พวกเรามีอะไรเหมือนกันน้อยลงมากๆแล้ว และนั่นก็เป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่ควรจะเป็นจุดรวมของโลกใบนี้ ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่แต่ละคนนั้นสนใจ คุณรู้ไหมว่าผมเห็นข่าวอะไรบนเว็บไซต์ Yahoo ในตอนเช้าของวันนี้ ไม่ คุณไม่รู้แน่นอนเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นไม่เหมือนกัน ผู้คนได้รับข่าวสารตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับ เรื่องราวทุกอย่างถูกปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนกดเข้าไปในอดีต พวกเราเป็นผู้เสพที่ดี แต่เป็นผู้ผลิตที่แย่มาก พวกเราซื้อในสิ่งที่พวกเราจ่ายไม่ได้ ด้วยเงินที่พวกเรานั้นไม่มี เพราะคุณอยากให้คนที่คุณไม่รู้จักประทับใจ พยายามอย่างหนัก ที่จะเป็นเหมือนคนอื่น เลิกก้มหน้ามอง Facebook และไปมองหนังสือจริงๆได้แล้ว ในเวลานี้เราวัยรุ่นกำลังแต่งรูปเซลฟี่ของตัวเอง เพราะในฐานะสังคม เราบอกพวกเขาไปว่า คุณไม่มีวันดีพอ ปัจจุบันพวกเรากำลังส่งเสริมการหลงตัวเอง โดยที่ไม่รู้ความลึกตื้นหนาบาง และผลของมันกับผู้ชม และตอนนี้ผู้ชม สี่หมื่น คนที่อยู่ในสนามฟุตบอลโอลิมปิกที่กำลังดูการแข่งขัน e-sport อยู่ เพราะว่านี่คือเกมฟุตบอลในสมัยนี้